โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนของแม่ตุ๊กแล้วนะคะวันนี้วันที่5แล้วที่เราได้เจอกันนะคะเมื่อวันจันทร์เราก็เจอกันด้วยการล้างมือวันที่2ก็การใช้ห้องน้ำวันที่3การแปรงฟันและเมื่อวานนี้การออกกำลังกายนะคะวันนี้ แม่มีคำคล้องจอง ที่จะมา ให้นักเรียนได้ฟังกัน ลองฟังดูนะคะ ร่างกายของเรา ต้องการพักผ่อน จะนั่งอ่านกลอนนอนดูทีวี พักผ่อนร่างกายนอนหลับฝันดีร่างกายเรานี้จะได้แข็งแรงเอ๊ะวันนี้เกี่ยวกับการอะไรคะเด็กๆตอบให้แม่ชื่นใจหน่อยโอ้โหเก่งมากค่ะเกี่ยวกับการพักผ่อนเอ๊ะการพักผ่อนนี่ทำยังไงบ้างคะเด็กๆจ๋าเช่นอะไรนะ การดูทีวีใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งนะคะและอะไรอีกไหนตอบพร้อมกันสิ อะไรคะการฟังเพลงก็เป็นการพักผ่อนเหมือนกันนะคะ และการอะไรเอ่ยที่เป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด ใครตอบไปตุ๊กได้นะมีรางวัลให้ด้วยนะ การอะไรคะแหมเก่งมากเลยการนอนหลับค่ะ เอ๊ะทำไมเราถึงต้องการพักผ่อนล่ะคะ ร่างกายของเราเนี่ยต้องการพักผ่อนนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยอ่อนเพลียนะคะเพื่อช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยเจริญเติบโต วิธีการพักผ่อนก็มีหลายวิธีที่แม่บอกไปแล้วนะคะ เวลาเราเหนื่อยหรืออะไรมาเราก็โอ้ยนั่งอยู่เฉยๆนั่นก็เป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าการพักผ่อนที่ดีที่สุดคือการนอนหลับนะคะวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะเราเจอกัน5วันเต็มๆกันเบื่อกันหรือเปล่าคะไม่เบื่อนะลูกนะเดี๋ยวเรามา ทำการบ้าน กับ teacher กันดีกว่านะคะอ้าวขอเชิญ teacher เลยค่ะ
Okay, homework time. For today, we need to do activities. Open your book on page 1. We will going to work on this together. So it says here, color the picture that is red. Red. One more time, red. Apple, color red. Strawberry, color red. Rose, color red. Tomato, color red. Sun, oh no, no, no. Sun is color yellow. Only sun, cross out.
อือฮะ
The rest, color them red. Don't forget to fill in the name and the class.
อือฮึ อืม อืม teacher บอกว่าให้เด็กๆเนี่ยระบายสี แดงใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างคะ teacher มี แอปเปิ้ล
Apple, strawberry,
สตรอเบอรี่
rose, tomato.
ระบายด้วยสีแดง ส่วน
Sun? No.
No นะคะ แล้วแม่มีการบ้านอีกอย่างหนึ่ง จะทบทวนเด็กๆ ให้เด็กๆใส่หมายเลข การล้างมือแต่ละขั้นตอนนะคะ นักเรียนทำได้แล้วนะคะ ลองดูแล้วก็ใส่ตามหมายเลขเลยนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ แม่กับ teacher ก็ไปกันก่อน เจอกันวันจันทร์หน้านะคะ ก่อนที่จะลาไป teacher อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่ง กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
Like and subscribe. Bye-bye.